เป็นกิจกรรมแรกหนังสืออะไรเงี้ยโอเค
มา
หนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราสมาคมป้ายยา
เราสมาคมป้ายยา
ป้ายยาหนังสือ
หนังสือนะค
หนังสือค่ะ
นะคะ
ะ ค่ะกิจกรรมของพวกเรานะคะ กิจกรรมแรกก็คือกิจกรรม crossword ค่ะ เป็นอักษรไขว้นะคะ
ค่ะ
ที่จะมีไปให้ทายชื่อหนังสือนะคะ เป็นกิจกรรมที่ท้าทายและน่าเล่นมากๆ มาเล่นด้วยกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมที่2นะคะ
กิจกรรมที่สอง
เป็นกิจกรรม Book Blind Date นะคะ ก็คือนำหนังสือนะคะนำหนังสือของเราที่เรามีหรือว่าหนังสือใหม่นะคะ
เดินได้เลย
มาห่อปกนะคะ แล้วก็แลกกับคนบนชั้นค่ะ โดยเป็นการ blind ก็คือการห่อแล้วก็เขียนคำใบ้นะคะ นี่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปเป็นกิจกรรมที่ 3 นะคะ กิจกรรมที่ 3 อยู่ฝั่งนู้นเลยค่ะ
ค่ะ
ตามมาตามมาตามมา กิจกรรมนี้นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรม Book Cover Challenge ค่ะ กิจกรรมนี้คือกิจกรรมที่เราจะมาทายปกหนังสือด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นปกหนัง่สือมันจะมีปกหนังสือหลากหลายมาก
ใช
แล้วก็จะไม่มีชื่อเรื่องให้เราก็จะต้องมาทายกันดีกว่าเพื่อลุ้นรางวัลค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะมาร่วมกิจกรรม
ค่ะ
มาเล่นกันเยอะ
กับเราเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ไหนหน้า
ๆ
อยู่ที่
ฮ
หน้าฮอ 6นะคะ
6 นะคะ
ใช่ค่ะ
ในงานมหกรรมหนังสือค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
สมาคมป้ายยายินดีต้อนรับทุกคนค่ะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เหนื่อย
หนูชื่อโมค่ะ
ชื่อแนนแล้วก็น้องส้ม
แนน
ส้มโอค่ะ
โอค่ะ
เป็นยังไงบ้างมีคนมาเยอะไหมเล่าให้ฟัง
ก็มาเรื่อยๆค่ะ
มา เรื่อยๆทั้งวันเลยค่ะ
เพราะว่าใช่ค่ะ คือใครเดินผ่านเราเรียกหมดค่ะ
ได้
ส่วนใหญ่เขาสนใจกิจกรรมไหนมากที่สุดในแต่
อ๋อยอดนิยมเป็นสองกิจกรรม เลย
Book Blind Date กับ Crossword ค่ะใช่
ใช่
Book Blind Date เงื่อนไขยังไงบ้างเอาหนังสือมาอะไรยังไงเล่าให้ฟัง
ขอเอาหนังสือของตัวเองมาแลกค่ะ แต่เงื่อนไขก็คือจะต้องไม่เป็นหนังสือเช่าหรือว่าที่มีสภาพยับเยินค่ะ แล้วก็หนังสือธรรมะ แล้วก็หนังสือที่ผิดกฎหมายอะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วก็หนังสือลามกค่ะใช่
ใช่
ครับผม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วตัว ต่อไปมีอะไร Book Crossword Book Crossword เล่นยังไง
Book Crossword เป็นอักษรไขว้ค่ะ ก็คือเราจะมีคำใบ้ให้ แล้วส่วนใหญ่จะเป็นชื่อหนังสือ ใช่ค่ะ อันนี้คนส่วนใหญ่คือแบบเครียดมากนั่งเล่นแล้วเครียดกันมาก แต่ว่ามันก็ไม่เกินความสามารถทุกคนทำกันได้ค่ะใช่
ทีนี้เข้ามาเล่นวันนี้แล้วยังคิดไม่ออกก็ถ่ายรูปแล้วกลับไปคิดที่บ้าน
ได้
ได้ค่ะ โอ้โห
ค่ะได้เสมอแล้วเอามาให้
ชิลมาก
บูธเราใจดีอยู่แล้วค่ะใช
รับของรางวัลใช
วุ้นเราแบบได้หมด
่ค่ะ
่
อะไรก็ได้
อยู่ยันวันสุดท้ายของงานใช่ค่ะ
ใช่โอ้จะอยู่ยัน 3 ทุ่มหนูก็อยู่ได้เป็นเพื่อน้ได้
อยู่ได ใช่ค่ะ
แล้ว Book Challenge นะครับ
Book Challenge นี่นะคะ
ค่ะ
โอ้โห
โห
เฮ้ยคนอยู่ที่นั่งแช่นานมากเลยค่ะ
ใช
เพราะว่าต้องใช้
่
แต่ว่าใช้มือถือสแกนหาได้อย่างนี้ ถ้าอยากได้คำใบ้ก็มาขอได้สตาร์ให้
แล้วมีคน
ใช่
ได้
ที่ได้ครบเยอะที่สุดกี่เล่มอะไรเล่าให้ฟัง
อ้าวส่วนใหญ่ก็จะได้เต็มไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะเลือกของรางวัลได้ก็ได้หลาย่คนอยู่นะที่ได้เต็ม
ใช
เพราะว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นค่ะ
ใช่
ค่ะ ใช่
มาเล่นกันเยอะๆก็ได้นะ
เยอะๆได้โอเคฝากอีกครั้งหนึ่ง
โอเคค่ะ พวกเราสมาคมป้ายยาหนังสือนะคะ
ป้ายยาหนังสือนะคะ
บูธของเราอยู่ที่
หน้าฮอ 6 ค่ะ
หน้าฮ 6นะคะ แวะมากันเยอะๆนะ
ใช่
ใช่ เราเตรียมต้อนรับทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย